สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าในเกมนี้อ่าในคลิปนี้นะฮะ เป็นการเล่นเกมที่เล่นผ่านอ่า mod นะฮะ mod ที่ชื่อว่า StarCraft Evolution Complete นะฮะ อ่า นะครับ StarCraft Evolution Complete นะฮะ ก็คือการนำเอาองค์ประกอบของภาคแรกมาไว้ใน Engine ของภาคสองนะครับผม ซึ่งในตานี้นะเราอยู่กับคุณวาปินัสเช่นเดิมนะฮะ อ่ะอยู่ฝั่งขวานะครับผมเล่นเป็น zerg สีม่วงนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณกริมนะฮะเล่นเป็น terran สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะฮะ อ่าของ map ที่มีชื่อว่า El Dorado นะครับผม อ่าซึ่งเป็น map ที่เหมือนจะทำเลียนแบบ map อ่า Golden Wall นะฮะ อ่า จริงๆผมว่ามันก็คืออันเดียวกันนะเออมันมันน่าจะเป็น Golden Wall เลยนะ เพียงแค่เปลี่ยน tileset นะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะอ้อลืมบอกไปนะผู้เล่นทั้งสองท่านนี้นี่เล่นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นเป็น Terran กับ Zerg จากภาคแรกนะฮะเพราะฉะนั้นตานี้ก็คือ StarCraft Brood War ที่เล่น บน Engine ภาคสองนะฮะ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผม ซึ่งณจุดนี้ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ลง barrack นะครับเปิดเป็น marine นะฝั่งสีม่วงส่งโดรนเข้ามา scout นะฮะ อ่า แล้วยังไงครับ แล้วโดรนหายไปไหน อ้อออกมาแล้วนะฮะโอเคโอเคอ่ะแล้วก็มี Overlord บินมา scout ด้วยเช่นกันนะฮะมาอย่างช้าๆนะครับตรงนี้ Spawning Pool มาแล้วนะฮะ อ่า Hatchery อีก อีกหลังหนึ่งก็กำลังจะมานะแต่ว่าฝั่งสีม่วงอ๋อลง base สองอยู่โอเค อ่าเล่น hatch gas pool นะฮะอ่า Spawning Pool จริงๆ Spawning Pool นี่ใน อ่าในปัจจุบันนี้นี่มีโมเดลใหม่แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นโมเดลของภาคแรกเลยนะครับอ่าแต่ว่านี้มันยังเป็น patch เก่าของ mod ตัวนี้อยู่นะก็เลยใช้โมเดลเก่าอยู่นะใช้โมเดลของภาคสองนะ อ่าแล้วตรงนี้ marine ออกมาแล้วนะของฝั่งสีน้ำเงินนะครับยิง Overlord จะตายไหมไม่น่าจะตายนะโอเคนี้ออกได้ทันอยู่นะอือแล้วตรงนี้โอ้เป็นพื้นที่ ซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยสมบัติแก้วแหวนเงินทองมากมายนะฮะ อ่า มันเหมือนหีบโจรสลัดเลยอะ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ฝั่งสีม่วงนะฮะ สร้าง creep colony จับแปลงร่างเป็น sunken colony เลยนะฮะเป็นป้อมของ zerg จากภาคแรกนะฮะตรงนี้ hatchery กำลังจะเสร็จนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไง Spawning Pool ออกมาเล่น Zergling โอเค Zergling ก่อนนะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ base สองก็ กำลังมานะฮะอ่าลงบังเกอร์กับ supply นะฮะจังหวะนี้ supply depot นะแต่ว่า supply depot ในภาคแรกเนี่ยมันจะยุบตัวลงลง มันจะยุบตัวลงไปไม่ได้นะฮะโอ้ยลิ้นพันกันขออภัยนะ อืม อ่า ตรงนี้บังเกอร์ อันนี้เป็นโมเดลของภาคแรกเลยนะเนี่ย ทำเลียนแบบภาคแรกนะ ยัด Marine เข้าไปสี่คนเต็มๆเลยนะ ตรงนี้ base สอง อ่า กำลังจะเสร็จนะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาแอบลง supply ไว้ตรงนี้นะ อ่า เปิด map นะครับ เปิด map ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ Zergling ออกมาแล้วนะครับ จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะฮะ อ่า เป็นโมเดลทำเลียนแบบภาคแรกนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีแอนิเมชันมาด้วยนะ เป็น custom animation นะ อันนี้ก็ custom model เช่นกันนะ อ่า ไม่ใช่โมเดลของ Official นะ อ่า โมเดล Official นี่จะมีแค่ Classic Hydralisk นะ กับ Classic Ultralisk นะครับผม ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็นหรือเปล่านะฮะในเกมนี้นะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ Metabolic Boost กำลังจะเสร็จนะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินมี Medic ออกมานะฮะ Medic ที่แปลว่าแพทย์สนามนั่นเองครับ อ่า เอามา heal ตัว เอส ซี วี ก็ได้นะครับ เพราะว่า เอส ซี วี นี่เป็น Bio กับ Mechanical นะ อ่า แล้วตรงนี้ Comsat Station กำลังมานะครับ ของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ อ่า เป็น Add-on ที่ต่อเข้ากับตัว Command Center นะครับผม อ่า ตรงนี้อะไรเนี่ย Engineering Bay โอ้ Double Engineering Bay นะกำลังมานะครับ ตรงนี้ Academy กำลัง Research เอ่อ ยู สองสามแปด Shell อยู่นะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ เป็น Research เพิ่มระยะยิงให้กับตัว Marine นะ ว่าแต่บนนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห มีพุ่มไม้อย่างเยอะเลยนะ ยู สองสามแปด Shell จริงๆด้วยนะฮะ <laughs> โอเค Evolution Chamber กำลังมานะครับ สองจุดนะฮะ ณ จุดนี้ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Missile Turret โอ้โห วางไว้ในแนวแร่เลยเหรอ โอเค น่าจะวางไว้เผื่อกัน อ่า อุน ไม่ใช่ Ultralisk ชื่ออะไรนะ Mutalisk นะฮะ เผื่อกัน Mutalisk บินมานะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Zerg เวลาเล่นสู้กับ Terran เนี่ยมักจะขึ้น อ่า Muta นะ อืม มันจะได้เปรียบมากกว่านะ หมายถึงภาคแรกนะ อ่า แต่ภาคสองก็เช่นกันแหละนะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีม่วงเหมือนจะโจมตีนะฮะ เมื่อกี้โดนไล่ออกมาก่อนนะ โอเค Marine เอ๊ะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงเขาเล่น Zergling เยอะขนาดนี้นี่ น่าจะเล่น เอ่อ ตัวไฟแบตด้วยนะ อ่า แต่ก็ยังไม่เล่นนะ ที่แน่ๆ Research ทุย Research Stim Pack อยู่นะ แล้วก็อัปเกรดบวกหนึ่งกำลังมานะ ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีม่วงขึ้นแลแล้วนะฮะ เปิด tech tier สองนะฮะ อ่า แต่จังหวะนี้ว่ายังไงสีน้ำเงินยังไม่ออกจากบ้านนะฮะ รอให้สีม่วงเข้ามาบุกนะฮะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้นี่ ฝั่งสีม่วงเขาจะฟาร์มกองทัพจน อ่า เขาเรียกว่าไงนะ ฟาร์มจนกองทัพใหญ่ได้นะ ใช่ไหม ผมพูดถูกอยู่ใช่ไหม ถูกนะ <laughs> นั่นแหละ แล้วถ้าหากว่า กองทัพของฝั่งสีม่วงคุณวาปินัสใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินอาจจะสู้ยากนะฮะ ซึ่งอย่างนี้ อ่า Zergling ไหลเข้ามา โอเค ยังพอกันได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น choke point นะ เป็นช่องแคบคอขวดนะฮะ อ่า ไฟแบตมาแล้วนะ อย่างที่บอกเลยนะครับ จำเป็นต้องมีนะ อ่า แล้วไฟแบตก็รู้สึกว่าจะใช้แอนิเมชันของไฟแบตจากภาคสองนะ อ่า แต่ว่าตัวโมเดลนี่เป็นโมเดล custom นะ Caduceus Reactor Research เพิ่ม Max Energy ให้กับตัว Medic นะฮะ โอเค เรียบร้อย Complete นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ สแกนดูเลยนะฮะ อ่า ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็ชัดเจนเช่นกันนะฮะ เห็นอยู่แค่สอง base นะฮะ เห็น base สามไหมโอ้ เห็นอยู่นะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่มันลง base สี่แล้วนะ อย่างเร็วเลยนะ ในขณะที่ ฝั่งสีน้ำเงินนี่มีอยู่แค่สอง base นะ โอเค base สามกำลังมานะกำลังสร้างอยู่เลยนะครับ อ่า สร้างแล้วก็น่าจะมาลงจอดตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ไงครับ เอาวิ่งสวนกันนะฮะ โอ้โห ฝั่งสีม่วงมาตรงนี้พอดี อ้าว แล้วสีน้ำเงินมาตรงนี้ snipe เข้าไปที่ Overlord แล้วก็บึ้มไปนะ ไม่รอดนะฮะ ฝั่งสีม่วงรู้ตัวแล้วนะครับ จังหวะนี้อุ้ย แซนด์วิชนะครับผมมาแล้วนะ แล้วตรงนี้มี Mutalisk เข้ามาด้วยนะฮะ อย่างที่เคยพูดไว้เลยนะ ยังไงก็ต้องเล่น Muta นะ ไม่งั้นนี่สู้ยากนะ เมื่อกี้กด Stim Pack ไปนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ฝั่งสีน้ำเงินมี Medic คอย heal อยู่นะ อ่า ตรงนี้ไว้ครับ Mutalisk custom model สุดสวยงามอลังการนะฮะ อ่า บินไปเป็นฝูงนะ อ่า รวมตัวกัน แล้วก็บินออกไปเข้ามาจ้าเอ base สามนะฮะ ดูทรงแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ base สี่กำลังมานะฮะ ตรงนี้โอ้โห มาเจอแล้วนะ ยิงอัดใส่เข้าไปเลยนะ damage น้อยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่จำนวนเยอะนะฮะ damage โดยรวมมันก็เลยเยอะตามนะครับ จังหวะนี้ต้องดึง Command Center นี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินมีอะไรกันบ้างไหมนี่ มีโอ้โห Marine อยู่สองสามคน ไม่ไหวนะฮะ อ่า ตรงนี้มีมาเองนะฮะ ไม่ ผมว่าไม่พักไม่ไม่ไม่พออ่ะ เออต้องโอ้โหดึง เอส ซี วี เข้ามากระหน่ำซ่อมนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ได้นะ จังหวะนี้อ่ะดึง Marine เข้ามาคุ้มกันนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีม่วงส่ง Zergling เข้ามาโจมตีด้วยเช่นกันฮะ ตอนนี้ Overlord ตายแต่ว่า supply ยังไม่บล็อกนะฮะ ฝั่งสีม่วงยังดีอยู่นะครับ จังหวะนี้อ่ะอัปเกรดบวกสองก็กำลังตามมานะฮะ อ่ามาเข้าที่ base นี้ก่อนนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินต้องกด cancel นะครับ cancel ทันอยู่นะฮะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ทันซะแล้วนะ ได้แร่ขึ้นมาสามร้อยนะ แล้วจังหวะนี้อื้อหือรุมกระหน่ำเลยนะไฟแบตบึ้มไปแล้วนะตัวหนึ่ง แล้วคนนี้ก็ตามไปนะเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ ไหลลงมาอีกนะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินกองทัพศูนย์หายไปแล้วเรียบร้อยนะ Nice จี จี เลยนะฝั่งสีน้ำเงิน อ่าถึงกับถามเลยนะว่าต้องรีไหมโอเคชัวร์อ่าจะไปต่อกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่า สำหรับคลิปนี้นี่ก็ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณวาปินัสฝั่งสีม่วงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ